กรรมนะครับเราจะได้ นะครับมีการจัด ทางสงฆ์เพราะว่าเราจะมีพิธีเปิดป้ายยังไม่เสร็จเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่นิทรรศการนะครับผลงานที่เราทำร่วมกับเรื่องของศิษย์เก่าผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับท่านรองรัฐกรเรียกกันจนสนิทสนมคุ้นเคยไปนะครับก็สรพนะครับสยย่องศิษย์เก่าในวันนั้นด้วย
นะครับให้ประชาชนคนโคราชครับใหญ่โตมากเลยนะครับที่ เราจะทำกันเหตุนี้แล้วก็ยังคิดว่ายังมีกิจกรรมต่อเนื่องไปในเรื่องของพิธีกรรมนะครับในเรื่องของราย Universe Thailand ปี สองพัน
สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
หนึ่งแสนขึ้นป้ายให้แต่อย่าไปทับซ้อน
เก็บข้อมูลนะคะที่ท่านได้เผยแพร่นะคะและประทานอาหารกลางวันร่วมกัน